OneDrive EP ที่ 5 วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งาน Microsoft 365 หรือว่าตัว OneDrive เนี่ยในส่วนของการใช้งานในระบบปฏิบัติการ iOS นะผมไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า iPad เนาะก็จะมีไอคอนของโปรแกรมเนี่ยชุดเนี้ยของ Microsoft 365 เนี่ยประมาณนี้เลยนะผมโอเคเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมารู้ถึงคลิปวันนี้ก็ได้คลิปวันนี้ก็จะเป็นการใช้งาน OneDrive นะผม OneDrive ที่อยู่ใน Microsoft 365 เนาะเป็น EP ที่ 5 หรือว่า part ที่ 5 แล้วนะครับผม part นี้ก็จะเป็นแนะนำการใช้งาน OneDrive เนี่ยในส่วนของ iOS ไม่ว่าจะเป็น iPad หรือ iPhone เนาะแต่ว่าอันเนี้ยผมจะเอา iPad มานะผมแต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันก็คล้ายกันแหละเพราะว่ามันคือระบบปฏิบัติการเดียวกันแค่หน้าจอเนี่ยมันจะเล็กกับใหญ่แค่นั้นเองนะผมแต่ว่าคอนเซปต์การใช้งานเนี่ยอันเดียวกันเลยนะผมหลังจาก EP ก่อนหน้านี้เนาะไม่ว่าจะเป็นสอนการใช้งานบนเว็บไซต์เว็บเบราว์เซอร์ในส่วนของ OneDrive แล้วก็ map ตัว OneDrive เนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนของคอมพิวเตอร์หรือว่า Mac เนาะใครดู EP ที่แล้วเนี่ยก็จะเข้าใจนะผมว่า OneDrive เนี่ยมันคืออะไรนะผมหลังจากที่เรา map เข้าคอมพิวเตอร์แล้วปุ๊บเนี่ยเราอยากทำงานแบบประมาณว่าเวลาออกไปข้างนอกเนี้ยไม่ต้องยกคอมพิวเตอร์ที่มันหนักๆไปต้องยกโน้ตบุ๊กที่มันหนักๆไปเอา iPad เนี่ยที่มันจอเล็กๆเนี่ยพกพาง่ายพกพาสะดวกเนี่ยเอาไปทำงานต่างจังหวัดหรือว่าข้างนอกได้เลย ซึ่งมันจะง่ายกว่าแถมเซฟใน iPad แล้วปุ๊บไฟล์ข้อมูลเนี่ยก็จะถูกบันทึกแบบเรียลไทม์มาเปิดในคอมก็จะได้ไฟล์ที่มันอัปเดตล่าสุดด้วยนะผมอันนี้ให้ทุกคนจำโฟลเดอร์อันนี้ไว้เนาะโฟลเดอร์ที่ผมสร้างเนาะงานชั้นนี่เนาะในงานชั้นก็จะมีโฟลเดอร์ของ job นี้อยู่นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ iPad กันนะผมที่ iPad นะผมอันนี้เป็นหน้าตาของ iPad เนาะผมใช้โปรแกรมในการ Mirror หน้าจอขึ้นมานะผมในส่วนของโปรแกรมของผมก็จะมีประมาณนี้นะผมนี่เป็นชุดOneDrive Excel Word PowerPoint แล้วก็ Outlook Office นะครับผมหลักๆเนี่ยที่ผมแนะนำให้โหลดมาเนาะใครที่ใช้ Microsoft 365นะผมแนะนำให้เป็น OneDrive Excel Word หรือว่าแล้วก็ PowerPoint 3 ตัวนี้นะครับผมโอ้ย4ตัวนี้4ตัวบนนี้นะผมไอ้2ตัวนี้ไม่ต้องโหลดก็ได้นะเดี๋ยวมันจะหนักเครื่องแต่ว่าถ้าใครมีการใช้ Email บนมือถือเนาะก็สามารถโหลด Oulook ตัวนี้มาใช้ได้เลยมันใช้งานฟรีนะผมแต่ว่าไอ้ชุดบนเนี่ยอันนี้ไม่ได้ใช้งานฟรีนะผมต้องมีสิทธิ์ใช้งาน Microsoft 365 เท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะโหลดยังไงนะผมก็เข้าไปที่ App Store เลยนะครับผมนี่ App Store อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นรูปไอคอน App Store เข้าไปแล้วก็พิมพ์โปรแกรมที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะผมก็มี Word Excel PowerPoint นะผมนี่ก็พิมพ์ค้นหาแล้วก็คำสั่งสมมติ Excel พิมพ์แค่ Excel ก็ได้คือแนะนำให้โหลดแยกมานะผมเนี่ย Excel ของ Microsoft Excel เนี่ยกดโหลดมาเลยอันนี้ของผมโหลดมาแล้วมันก็เลยขึ้นให้กดเปิดนะครับผมหรือแม้กระทั่ง OneDrive นะผมหรือแม้กระทั่ง OneDrive ก็พิมพ์ OneDrive นะผม OneDrive พอพิมพ์ OneDrive เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นโปรแกรมของ Microsoft OneDrive โผล่ขึ้นมาตรงมุมขวามือตรงนี้นะผมก็กดดาวน์โหลดได้เลยของผมมีแอปพลิเคชัน OneDrive อยู่แล้วเนาะก็กดปิดไปนะผมหลังจากโหลดโปรแกรมมาแล้วปุ๊บนะผมให้กดเข้าไปที่ OneDrive ตรงนี้เลยปุ๊บนะครับผม ครั้งแรกเนี่ยถ้าใครไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ค้างไว้เนี่ยก็มันจะให้ลงชื่อเข้าใช้แบบนี้เนาะทีนี้เราจะไปดูว่า OneDrive ที่อยู่ในบนเครื่องของผมเนี่ยล็อกอินด้วย Email อะไรนะผมก็ไปที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้เนาะนะผม อันนี้อาจจะไม่เห็นนะผมกล้องของผมน่าจะบังอยู่นะผมจะเป็นมุมขวาด้านล่างจะมีรูปก้อนเมฆอยู่นะผมคลิกไปที่รูปก้อนเมฆแล้วก็จะมีตั้งค่าตรงนี้โผล่ขึ้นมานะผมกดเข้าไปแล้วก็ setting ครับผม จะเห็นว่า Email ที่เราล็อกอิน OneDrive ไว้เนี่ยเป็น Email นี้ visnu8123@hotmail.com นะผมผมก็จะล็อกอินเข้าไปนะผมพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บกด นี่ไปเลยครับผมลูกศรชี้ไปทางด้านขวานะผม กดเข้าไปนะผมเขาก็จะให้ใส่รหัสผ่านแล้วก็ใส่รหัสผ่านปกติครับผม กดเข้าไปเรียบร้อยนะผมกดถัดไปครับผม กดยอมรับครับผม โอเคอันนี้กดรับทราบไปเลยเนาะในกรณีนี้ผมล็อกอิน OneDrive นะครับผมด้วย Email ของนี่มุมขวากดดูก็ได้นะผมจะมีมุมซ้ายนะผมกดดูก็ได้จะมีวิษณุ8123ด้วย Email นี้นะครับผมใช้งานOneDrive เนี่ย1เทราไบต์นะผมใช้งานไปแค่ 1.7 เมกเองแล้ว 1.7 กิกเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูงานเรานะครับผมว่างานเรามันจะอยู่ตรงไหนนะครับผมมันจะมีแท็บล่างนะครับผมแท็บล่าง 1 2 3 4นะผมแล้วก็มีกล้องด้วยเนาะในที่นี้เราจะเข้าไปที่แท็บของไฟล์นะผมกดไปที่ไฟล์ครับผมปึ๊บเราจะเห็นเลยว่าโฟลเดอร์ต่างๆเนี่ย มันจะเหมือนในคอมเป๊ะเลยนะผมนี่งานชั้นเห็นไหม งานชั้นกดเข้าไปข้างในปุ๊บอันนี้ในคอมนะ จะมีไฟล์ Excel อันหนึ่ง เราจะกดเข้าไปใน OneDrive ของงานชั้นบ้างปุ๊บนะครับผม จะเห็นไฟล์ Excel ไฟล์นี้อยู่นะครับผมสามารถปรับตรงนี้ได้เนาะเนี่ยตรงมุมขวาตรงนี้จะมีให้ปรับนะผมว่าจะให้โชว์งานแบบไหนนะผมสมมติผมต้องการสร้างไฟล์ในนี้อีกไฟล์หนึ่งก็กดบวกตรงนี้ครับผมบวกแล้วก็เลือกเป็นสมมติเป็น Excel อีกอันนึงนะผมสมมติในกรณีนี้เครื่องเรามีโปรแกรม Excel แล้วเนาะมันก็จะพาวิ่งไปเปิดไฟล์ Excel นะผมที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะผมเป็น new file นะผมกำลังบอกอยู่ว่ากำลังสร้าง spreadsheet นะครับผมในกรณีนี้ในการสร้าง spreadsheet ของผมเนี่ยมันวิ่งมาที่โปรแกรม Office นะครับผมผมก็ กรอก Email ของผมเข้าไปนะครับผมในที่นี้มันจะวิ่งมาโปรแกรมนี้เนาะเนี่ยโปรแกรมนี้โปรแกรม Office เนี่ยตรงนี้นะครับผมถ้าล็อกอินโปรแกรม Office ค้างไว้อันแรกนะครับผมอันนี้ในกรณีที่ใครโหลดมาเนาะหรือถ้าใครไม่ได้โหลดมาเนี่ยมันจะวิ่งมาที่ Excel เลยนะผมก็ล็อกอินครั้งแรกปุ๊บทุกตัวเนี่ยมันจะ sync ด้วย Email เดียวทั้งหมดเลยนะผมล็อกอินแค่โปรแกรมเดียวก็จะ sync ไปทุกแอปพลิเคชันนะผมในที่นี้มัน sync มาที่แอปของ Office นะผมก็กดถัดไปนะผมใส่รหัสผ่านนะผมลงชื่อเข้าใช้ไปครับผมโอเคกดลงชื่อเข้าใช้แล้วปุ๊บนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาของไฟล์ Excel ที่มันเปล่าๆขึ้นมาเนาะผมจะลองพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะลองพิมพ์ทีมนะผมทีมชื่อผมไฟล์นี้ก็เป็นวิษณุนะครับผมวิษณุนะครับผม ซึ่งไฟล์ตรงเนี้ยมันจะเซฟอัตโนมัตินะผมถ้าเราพิมพ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเซฟอัตโนมัตินะผมเพราะว่ามันเป็น Microsoft 365 เนาะใช้งานบน iPad นะผมโอเคผมจะปิดไฟล์นี้ไปเนาะเรากลับไปดูที่ OneDrive นะผม OneDrive จะปัดทิ้งไปเลยนะผมแล้วก็กลับไปดูที่ OneDrive นะผมอันนี้นะผมปึ๊บ เห็นไหมจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า spreadsheet ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ ในที่นี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อไฟล์เนาะเราจะลองเข้าไปดูในส่วนของคอมพิวเตอร์บ้างว่าจะเห็น ไฟล์นี้นะผมที่อยู่ในโฟลเดอร์ของงานชั้นหรือเปล่านะผมงานชั้นนะผมโฟลเดอร์นี้งานชั้นกดเข้าไป ก็จะมี 2 ไฟล์นะเราไปดูที่คอมพิวเตอร์นะผม สังเกตว่าจะเห็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า spreadsheet นะผมที่สร้างจาก iPad เมื่อกี้ แล้วลองกดเข้าไปดูว่า จะเห็นข้อความที่เราพิมพ์เมื่อกี้หรือเปล่านะผมกดเข้าไปดูสังเกตว่าจะเห็นข้อความที่ผมพิมพ์เมื่อกี้ก็คือทีมนะผมทีมแล้วก็วิษณุนะผม ผมจะลองพิมพ์อีกอันหนึ่งอ่ะปึ๊บนะผม แล้วก็ปึ๊บนะผมไอ้ที่นี้เนาะเป็นข้อความแบบมั่วๆเลยเนาะหลังจากพิมพ์เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเปิด auto save เหมือนกันนะผมเพราะว่า มันเปิดจาก OneDrive มันก็จะเซฟอัตโนมัติเลยนะผมผมจะลองเปิดจากตัว iPad ด้วยเนาะว่ามันจะขึ้นยังไงนะผมเดี๋ยวขอย่อหน้าจอลงนิดนึงนะผมเดี๋ยวจะลองเปิดไฟล์พร้อมกันดูนะผมสมมติผมเปิดจาก iPad เนาะเป็นไฟล์ Spreadsheet ตรงนี้กดเข้าไป จะดูว่าข้อความที่ผมอัปเดตเนี่ยขึ้นหรือยังนะผม ในนี้มันขึ้นแบบนี้ก็มากดเปิดตรงนี้เลยครับผมข้างล่างเนี่ยกดคำว่าเปิดนะ ถัดไปนะผม ปึ๊บเหมือนจะยังไม่อัปเดตนะผมลองเดี๋ยวลองสังเกตว่าขึ้นละเรียบร้อยนะผมคือไฟล์มันน่าจะอัปเดตเรียบร้อยแล้วเห็นไหมในส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเห็นเลยว่า iPad เนี่ยกำลังจิ้มที่เซลล์ไหนอยู่นะสมมติผม พิมพ์คำว่า TTTTT เนาะใน iPad นะผมกดติ๊กถูกไป จะดูว่าในคอมอัปเดตหรือเปล่าในคอมอัปเดตเรียบร้อยแล้วทีนี้ผมจะลองพิมพ์ในคอมบ้างนะจะดูว่า iPad มันจะขึ้นหรือเปล่าว่าผมกำลังคลิกเซลล์ไหนนะผมนี่มันขึ้นตรงนี้นะผมว่าในคอมเนี่ยคลิกอยู่ที่เซลล์นี้นะผมผมจะลองพิมพ์คำว่าคอมพิวเตอร์จะดูใน iPad ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าใน iPad ขึ้นเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฝั่งขวาคือ iPad นะผมขึ้นแบบเรียลไทม์เลยนะผมแล้วก็เซฟแบบเรียลไทม์ด้วยนะผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของ Microsoft 365เนาะเวลาเอามาใช้งานใน iPad นะผมก็จะใช้งานแบบสะดวกรวดเร็วนะผม สมมติเปลี่ยนชื่อปิดไปก่อนนะสมมติผมเปลี่ยนชื่อจาก spreadsheet นะผมผมปิดไฟล์นี้นะผมผมปิดไฟล์นี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อจาก ตรงนี้เอาเปลี่ยนเป็น job 2นะผม job 2หรืออยากมาอัปเดตใน job 1ก็ได้นะ อัปเดตงานใน job 1ก็ได้นะผมสมมติผมเอา ตาราง ตัวเลขเนี่ยเต็มตารางเลยเนาะปึ๊บให้ตัวเลขเต็มตารางเลย โอเค ประมาณนี้แล้วก็ปิดงานไปนะผม มัน auto save อยู่แล้วนะครับผมอันนี้มี job 1 job 2เนาะเราไปดูใน iPad กันครับผม ว่าไอ้ job 1 job 2เนี่ยจะโผล่หรือเปล่านะผมเราสามารถเลือกเปิดได้เนาะจะเปิดผ่านตัว Center ตรงนี้ที่เป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นแอปศูนย์รวมนะผม ตัว Office เนี่ยหรือว่าจะเปิดผ่าน OneDrive ก็ได้นะส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเปิดงานจาก OneDrive มากกว่านะผมหรือว่าเรารู้ว่างานที่เราทำเนี่ย เปิดจากโปรแกรมไหนล่าสุด ผมก็จะเปิดจากโปรแกรมนั้นเลยนะสมมติผมเปิดจาก Excel เปิดจาก Excel กดถัดไปนะผมแล้วก็ Excel เนี่ยมันจะมี มันล็อกอินด้วยชื่อเราเห็นไหมวิษณุ8123ใช่ไหมครับผม มันจะมีโฟลนี้นะครับผมโฟลเดอร์ตรงนี้ที่เป็นโฟลเดอร์ของ OneDrive กดเข้าไปนะครับผมมันก็จะโชว์โฟลเดอร์ต่างๆที่อยู่ใน OneDrive ของเรา เราก็เลื่อนหาคำว่า งานของฉันนะผมงานฉันนะผมงานฉันก็คืออันนี้นะผมเหมือนมันจะโชว์โฟลเดอร์ที่เราเข้าไปใช้งานล่าสุดนะผมผมก็กดเข้าไปนะผมเราก็จะเห็นไฟล์ 2 ไฟล์ก็คือ job 1 แล้วก็ job 2 เดี๋ยวจะลองกดเข้าไปใน job 1 ดูนะผมว่ามีไฟล์ที่เราอัปเดตพวกตารางที่มันเป็นตัวเลขเมื่อกี้นะผมคือตารางนี้นะผมไฟล์นี้ job 1 ในคอมเนาะที่เราอัปเดตเป็นตารางตัวเลขนะผมกดเข้าไปเลย ปึ๊บนะผมสังเกตว่ามันจะเปิดแบบรวดเร็วเลยเนาะถ้าเปิดแบบจากตัว Excel นะผมไฟล์ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็เสถียรมากขึ้นมากกว่าเปิดจากโปรแกรม เขาเรียกอะไรโปรแกรมนี้ครับผมโปรแกรม Office ตรงนี้เป็นโปรแกรม Center เนี่ยคือตัวนี้นะผมถ้าเปิดจากตัว Excel เลยเนี่ยมันจะค่อนข้างเร็วนะผมสามารถแก้ไขงานได้ตามปกตินะผม คือแบบเซฟอัตโนมัติเลยไม่ต้องกลัวว่างานจะหายนะผมถึงเครื่องพัง iPad พังหรือแม้กระทั่งคอมพังเนี่ยงานเราก็ยังอยู่ใน OneDrive เหมือนเดิมเราจะเข้าไปเอาตอนไหนก็ได้ซื้อเครื่องใหม่มาล็อกอินเข้าไปเอาไฟล์ตรงนี้ก็สามารถเอามาทำงานได้เช่นกันนะผมอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะผมว่าใครที่อยากใช้งานของตัว Microsoft 365 เนี่ยผมแนะนำให้โหลดชุดนี้มาเนาะชุดแรกเนี่ยไอ้4จตุรจักรเนี่ยครับผมไอ้ OneDrive Excel Word PowerPoint เนี่ยครับผมแต่ถ้าใครมี Email ก็สามารถโหลดอันนี้มาด้วยเนาะ Oulook นะผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ Oulook มาว่ามันเป็นยังไงนะผมการรับส่งไฟล์นะผมอันนี้เป็น Oulook Mail นะผม Oulook Mail ก็จะมีประมาณนี้สามารถดูเมลผ่าน iPad ได้เลยนะครับผมง่ายได้นะครับผมอันนี้เป็นหน้าตาของ Oulook นะผมอันนี้ตัวพระเอกของเรา OneDrive นะผมสามารถเห็นได้ด้วยว่าแต่ละโฟลเดอร์มีขนาดโฟลเดอร์หรือว่ามีขนาดไฟล์อยู่ในนั้นเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่แล้ว 47 เมก125 เมกประมาณนี้นะผมเห็นหมดเลยนะผมถ้าจะดูพื้นที่ก็กดมาที่เมนูหน้าแรกนะผมหรือว่ากดไปที่มุมซ้ายบนตรง ไอคอนของเมลเราก็จะเห็นว่าเราใช้งานไปเท่าไหร่แล้วนะผมมีถังขยะรีไซเคิลกรณีลบไฟล์นะผมกรณีลบไฟล์ไปอยากกู้คืนไฟล์อย่างนี้นะผมสามารถกู้คืนได้นะผมในถังขยะรีไซเคิลเนาะแล้วก็ในส่วนของ iPhone นะผม iPhone ก็ใช้งานเหมือนกันเลยครับผมต่างแค่หน้าจอมันจะเล็กกว่าแค่นั้นเองหลักการเดียวกันเป๊ะนะผมโหลดไอ้4ตัวนี้มาเหมือนเดิมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะผมโอเคการใช้งาน OneDrive ในตัว iPad หรือว่า iOS ของพวก iPhone นะผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้งาน ในส่วนของแท็บเล็ตหรือว่ามือถือเนี่ย Android เนี่ยจะมีการใช้งานยังไงโอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจใช้งาน Microsoft 365นะผมที่จะสามารถเอามาใช้งานใน iPad มือถือ iPhone ได้ด้วยเนี่ยก็สามารถเข้าไปร่วมจอยในกลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างได้นะผมจะมีรายละเอียดบอกว่า Microsoft 365 เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะผมแล้วก็มีรายละเอียดการใช้งานเนี่ยยังไงบ้างนะผมคือค่อนข้างจะละเอียดเลย สามารถเข้าไปกดจอยในกลุ่มได้ หรือว่าทักมาถามใน Facebook Fanpage ได้เหมือนกันนะโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ